สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับชุด อ่า ปั๊มซับเมิร์สนะครับผม สูบน้ำบาดาลนะเซตนี้เป็น อ่า ปั๊มสองแรงนะครับผม ใช้ปั๊มสองแรง ดี ซี ตอนนี้ดูดน้ำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับผม อันนี้น้ำจะดีนะครับผมใช้น้ำประมาณสักแปด แปดถึงสิบคิวนะครับผม ตอนนี้พุ่งออกเต็มท่อไม่หยุดนะครับผมนะ แดดช่วงประมาณสักตอนนี้เที่ยงนะครับผม ประมาณเที่ยง แผงใช้สี่แผงนะครับผม ตัวนี้สามารถใช้ได้ถึงแปดแผงครับลูกค้า ครับสูบได้ ตัวนี้เป็น mono half cell สี่ร้อยสี่สิบห้า วัตต์ติดให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะดูดขึ้นตัวถังนี้ เดี๋ยวเราจะทำหอถังให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ test ระบบน้ำให้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นงาน test น้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็จะปล่อยลง อ่า เติมลงสระข้างๆนี้นะ อยู่ข้างๆเอาไว้ ก็จะขึ้น น้ำข้างๆนะครับ เติมน้ำข้างในเป็นสระนะครับเติม มีแหนผูกน้ำ ก็น้ำไหลค่อนข้างดีเลยนะครับผมเต็มท่อแน่นอน แรงสปริงได้ดีมาก ตัวสอง ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงานติดตั้งงานโซลาร์เซลล์หอถังแท้งค์น้ำโคราชโซลาร์เซลล์ของเราก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ